พิกัดข่าวคืนนี้นะคะ เปิดประเด็นความคืบหน้าการสอบสวนคดีการฟอกเงินที่ไปเกี่ยวข้องกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นค่ะ ซึ่งถึงขณะนี้ทาง ดีเอสไอ ยังคงเดินหน้าในการสืบสวนสอบสวนอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าประเด็นที่น่าสนใจคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
ดีเอสไอ ไปสอบสวนในกลุ่มนายหน้าขายที่ดินค่ะ ปรากฏว่าไปตรวจสอบมีธุรกรรมการเงินมูลค่าถึงหลายสิบล้านบาททีเดียว ไปเชื่อมโยงบัญชีเงินฝากส่วนตัว
ค่ะ
ของ2ข้าราชการ ดีเอสไอ เองนะคะทำให้ล่าสุดต้องมีการเรียก2เจ้าหน้าที่นี้มารับทราบข้อกล่าวหาด้วย
ค่ะซึ่งหลักฐานสำคัญก็คือเช็คสั่งจ่ายจากนายสุประชัยศรีสุภักอักษรซึ่งเป็นอดีตประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นนะคะพันตำรวจเอกไพสิฐ วงศ์เมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดีเอสไอ ค่ะบอกว่าล่าสุดการสอบสวนคดีฟอกเงินของกลุ่มนายหน้าขายที่ดินซึ่งเชื่อมโยงกับการนำที่ดินของสหกรณ์ไปขายให้กับบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลกตามที่คดีพิเศษ 42/2559 นะคะขณะนี้อยู่ระหว่างการเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องรับเช็คจากการขายที่ดินกว่า 10 รายให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาในคดีฟอกเงินและสมคบฟอกเงินค่ะซึ่งวันนี้พนักงานสอบสวนคดีอาญาพิเศษ 3 ได้แจ้งข้อกล่าวหากับข้าราชการของ ดีเอสไอ 2 รายซึ่งข้าราชการ 2 รายนี้เข้าไปมีชื่อเกี่ยวข้องกับธุรกรรมการเงินที่มาจากการซื้อขายที่ดินดังกล่าวนี้เนี่ยแหละค่ะ อธิบดี ดีเอสไอ บอกนะคะว่ามีหลักฐานชี้ชัดค่ะว่าเช็คที่สั่งจ่ายโดยนายสุภชัยศรีสุภอักษรซึ่งเป็นอดีตประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่น
ค่ะ
มีการถ่ายโอนหลายทอดซึ่งเส้นทางการเงินส่วนหนึ่งก็ไปปรากฏอยู่ในบัญชีเงินฝากของข้าราชการทั้ง2รายเป็นจำนวนเงินมากถึง 20-40 ล้านบาทค่ะ
ค่ะซึ่งล่าสุดเองนะคะทางอธิบดี ดีเอสไอ ก็บอกด้วยว่าการสอบสวนของ ดีเอสไอ จะเดินหน้าไปตามพยานหลักฐานทั้งหมดเพื่อดำเนินการกับผู้ที่มีรายชื่อในการรับเช็คสั่งจ่ายจากนายสุประชัยทุกรายเลยนะคะสำหรับการดำเนินการทางวินัยเรื่องของการพักราชการกับข้าราชการ ดีเอสไอ ที่ล่าสุดนั้นถูกแจ้งข้อกล่าวหาไปถึงตอนนี้คงต้องตรวจสอบรายละเอียดในสำนวนก่อนแต่ว่าขณะนี้ข้าราชการทั้งสองรายก็ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการสอบสวนคดีทุกประเภทแล้ว ส่วนคดีฟอกเงินในกลุ่มนายหน้าค้าที่ดินนะคะก็สืบเนื่องมาจากการร่วมกันถอนอายัดโฉนดที่ดินของพนักงานสอบสวน ดีเอสไอ และทางสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปง.ซึ่งทางคุณสุประชัยเองก็อ้างว่าต้องการจะขายที่ดินนำเงินมาคืนให้กับทางสหกรณ์แต่ปรากฏว่าจากการไปตรวจสอบมีการขายที่ดินได้เงินมาถึง 477 ล้านบาทแต่ว่าคืนกลับไปให้สหกรณ์ไม่ครบนำเข้าบัญชีส่วนตัวไปถึงครึ่งค่ะ 249 ล้านบาทแล้วก็มีการชี้แจงภายหลังนะคะว่าจ่ายค่านายหน้าขายที่ดินไป 60 ล้านบาททำให้ ดีเอสไอ นี่แหละค่ะต้องไปติดตามตรวจสอบแล้วก็ไปติดตามเงินส่วนที่หายกลับคืนมาให้กับสหกรณ์แล้วก็เป็นข่าวนี่แหละค่ะ
ค่ะเดี๋ยวรอการติดตามของทางเจ้าหน้าที่ซึ่งจะขยายผลของคดีนี้ต่อไปอีกนะคะ